เดินมา
นี่จำได้
เน็ตเคยมาเหรอลูก
คุณครูพามานั่งเล่น
เหรอ
คุณครูพามานั่งอยู่เนี่ยพาไปดู
สวยงามมาก โอ้อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์
แต่มันไม่ใช่ทางที่ต้อง
เห็นไหมคะ
ตลาดตรงนั้นที่เราเข้ามา
สวยมากเลยต้นเฟิร์น เห็นไหมคะ
ตลาดตรงนั้นที่เราเข้ามา
สวยมากเลยต้นเฟิร์น เดินมา
นี่จำได้
เน็ตเคยมาเหรอลูก
คุณครูพามานั่งเล่น
เหรอ
คุณครูพามานั่งอยู่เนี่ยเห็น
สวยมากเลยจ้า
ขับรถไปด้านนี้ แต่มันไม่ใช่ตลาดน้ำ
เหรอเป็นตลาดอะไร
เดี๋ยวพาไปดู ดูไหม แล้วยายก๋วยเตี๋ยวยังไม่เห็นใช่ไหม
แล้วเราก็ออกทางเรากลับบ้านแล้วนี่ใช่ไหม ใช่ไหมลูก
จะไปมันมีอีกตลาดหนึ่งจะไปซื้อหิน
สวยมากเลยจ้า เห็นไหมคะ
ตลาดตรงนั้นที่เราเข้ามา
สวยมากเลยต้นเฟิร์น
แต่มันไม่ใช่ตลาดน้ำ
เหรอเป็นตลาดอะไร
เดี๋ยวพาไปดู ดูไหม แล้วยายก๋วยเตี๋ยวยังไม่เห็นใช่ไหม
หืม
ต้องออก
อ้อมไปตรงไหนหรอ
มันมีอีกตลาดหนึ่ง
เหรอ
โอ้ยตาเมื่อยแล้วตาจะกลับแล้ว
<laughs> ตาหน้าแดง
ขับรถไปด้านนี้
แล้วเราก็ออกทางเรากลับบ้านแล้วนี่ใช่ไหม ใช่ไหมลูก
จะไปมันมีอีกตลาดหนึ่งจะไปซื้อแต่มันไม่ใช่ตลาดน้ำ
เหรอเป็นตลาดอะไร
เดี๋ยวพาไปดู ดูไหม แล้วยายก๋วยเตี๋ยวยังไม่เห็นใช่ไหม
เหรอ
ตอนนี้มาทำนักศึกษา แล้วคุณครูก็เปิดมานั่งเล่นอยู่นี่
อืม ความจำดีมากเลย
นี่จำได้
โอ้อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์
แต่มันไม่ใช่ทางที่มันต้อง
แดงละ
อดทนนี่
อดทนหน่อยบอกตาดิ
แค่ต้องอดทน
เป็นลูกผู้ชายต้องอด
รถบัสมา
ระวังระวัง
ไปลูกไป เป็นลูกผู้ชายต้องอดทนเนาะ
นี่นี่จำได้
เน็ตเคยมาเหรอลูก
คุณครูพามานั่งเล่น
เหรอ
คุณครูพามานั่งอยู่เนี่ยตอนนี้มาทำมาศึกษา
เหรอ
แล้วคุณครูก็เปิดมานั่งเล่นอยู่นี่
ความจำดีมากเลย
นี่นี่จำได้ นี่นี่จำได้
เน็ตเคยมาเหรอลูก
คุณครูพามานั่งเล่น
เหรอ
คุณครูพามานั่งอยู่เนี่ย
แล้วเราก็ออกทางเรากลับบ้านแล้วนี่ใช่ไหม ใช่ไหมลูก
จะไปมันมีอีกตลาดหนึ่งจะไปซื้อ
แดงละ
อดทนนี่
อดทนหน่อยบอกตาดิ
แค่ต้องอดทน
เป็นลูกผู้ชายต้องอด
รถบัสมา
ระวังระวัง
ไปลูกไป เป็นลูกผู้ชายต้องอดทนเนาะแดงละ
อดทนนี่
อดทนหน่อยบอกตาดิ
แค่ต้องอดทน
เป็นลูกผู้ชายต้องอด
รถบัสมา
ระวังระวัง
ไปลูกไป เป็นลูกผู้ชายต้องอดทนเนาะ
แต่มันไม่ใช่ตลาดน้ำ
เหรอเป็นตลาดอะไร
เดี๋ยวพาไปดู ดูไหม แล้วยายก๋วยเตี๋ยวยังไม่เห็นใช่ไหม
เอ้ย
มากระเด้ง มานี่อย่าพายายก๋วยเตี๋ยวไปดูวันนี้ เพราะยายก๋วยเตี๋ยวยังไม่เคยพาไปดู
สวยงามมาก
พาไปดู
สวยงามมาก
ขับรถไปด้านนี้ ขับรถไปด้านนี้
หืม
ต้องออก
อ้อมไปตรงไหนหรอ
มันมีอีกตลาดหนึ่ง
โอ้ยตาเมื่อยแล้วตาจะกลับแล้ว
<laughs> ตาหน้าแดง หืม
ต้องออก
อ้อมไปตรงไหนหรอ
มันมีอีกตลาดหนึ่ง
โอ้ยตาเมื่อยแล้วตาจะกลับแล้ว
<laughs> ตาหน้าแดงละ
อดทนนี่
อดทนหน่อยบอกตาดิ
แค่ต้องอดทน
เป็นลูกผู้ชายต้องอด
รถบัสมา
ระวังระวัง
ไปลูกไป เป็นลูกผู้ชายต้องอดทนเนาะ เห็นไหมคะ
ตลาดตรงนั้นที่เราเข้ามาเมื่อกี้
สวยมากเลยต้นเฟิร์น
เห็น
สวยมากเลยจ้า
ขับรถไปด้านนี้
แดงละ
อดทนนี่
อดทนหน่อยบอกตาดิ
แค่ต้องอดทน
เป็นลูกผู้ชายต้องอด
รถบัสมา
ระวังระวัง
ไปลูกไป เป็นลูกผู้ชายต้องอดทนเนาะ เห็นไหมคะ
ตลาดตรงนั้นที่เราเข้ามาเมื่อกี้
สวยมากเลยต้นเฟิร์น แล้วเราก็ออกทางเรากลับบ้านแล้วนี่ใช่ไหม ใช่ไหมลูก
จะไปมันมีอีกตลาดหนึ่งจะไปซื้อหิน
สวยมากเลยจ้า
ขับรถไปด้านนี้
โอ้นี่เป็นพิพิธภัณฑ์
แต่มันไม่ใช่ทางที่ต้อง มากระเด้ง มานี่อย่าพายายก๋วยเตี๋ยวไปดูวันนี้ โอ้ยก๋วยเตี๋ยวยังไม่เคย มากระเด้ง มานี่อย่าพายายก๋วยเตี๋ยวไปดูวันนี้ โอ้ยก๋วยเตี๋ยวยังไม่เคยพาไปดู
สวยงามมากแดงละ
อดทนเอง
อดทนหน่อยบอกตาดิ
แค่ต้องอดทน
เป็นลูกผู้ชายต้อง
รถบัสมา
ระวังระวัง
ไปลูกไป เป็นลูกผู้ชายต้องอดทนเนาะ แดงละ
อดทนเอง
อดทนหน่อยบอกตาดิ
แค่ต้องอดทน
เป็นลูกผู้ชายต้อง
รถบัสมา
ระวังระวัง
ไปลูกไป เป็นลูกผู้ชายต้องอดทนเนาะ
หิน
สวยมากเลยจ้า เห็นไหมคะ
ตลาดตรงนั้นที่เราเข้ามาเมื่อกี้
สวยมากเลยต้นเฟิร์น
หิน
สวยมากเลยจ้า หืม
ต้องออก
อ้อมไปตรงไหนหรอ
มันมีอีกตลาดหนึ่ง
โอ้ยตาเมื่อยแล้วตาจะกลับแล้ว
<laughs> ตาหน้า
แต่มันไม่ใช่ตลาดน้ำ
เหรอเป็นตลาดอะไร
เดี๋ยวพาไปดู ดูไหม แล้วยายก๋วยเตี๋ยวยังไม่เห็นใช่ไหม แต่มันไม่ใช่ตลาดน้ำ
เหรอเป็นตลาดอะไร
เดี๋ยวพาไปดู ดูไหม แล้วยายก๋วยเตี๋ยวยังไม่เห็นใช่ไหม
แล้วเราก็ออกทางเรากลับบ้านแล้วนี่ใช่ไหม ใช่ไหมลูก
จะไปมันมีอีกตลาดหนึ่งจะไปซื้อหิน
สวยมากเลยจ้า โอ้นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ แดงละ
อดทนนี่
อดทนหน่อยบอกตาย
แค่ต้องอดทน
เป็นลูกผู้ชายต้องอด
รถบัสมา
ระวังระวัง
ไปลูกไป เป็นลูกผู้ชายต้องอดทนเนาะ
นี่จำได้
เน็ตเคยมาเหรอลูก
คุณครูพามานั่งเล่น
เหรอ
คุณครูพามานั่งอยู่เนี่ย ขับรถไปด้านนี้
โอ้นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ แล้วเราก็ออกทางเรากลับบ้านแล้วนี่ใช่ไหม ใช่ไหมลูก
จะไปมันมีอีกตลาดหนึ่งจะไปซื้อ นี่จำได้
เน็ตเคยมาเหรอลูก
คุณครูพามานั่งเล่น
เหรอ
คุณครูพามานั่งอยู่เนี่ย ขับรถไปด้านนี้
แดงละ
อดทนนี่
อดทนหน่อยบอกตาย
แค่ต้องอดทน
เป็นลูกผู้ชายต้องอด
รถบัสมา
ระวังระวัง
ไปลูกไป เป็นลูกผู้ชายต้องอดทนเนาะ
มากระเด้ง มานี่อย่าพายายก๋วยเตี๋ยวไปดูวันนี้ โอ้ยก๋วยเตี๋ยวยังไม่เคย
แล้วเราก็ออกทางเรากลับบ้านแล้วนี่ใช่ไหม ใช่ไหมลูก
จะไป